สวัสดีครับ ยินดีรับเข้าสู่ช่อง V Victory นะครับ ตอนนี้ในเกม Ragnarok X Next Generation นะผมหรือ ROX นั่นเองนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปเฉลย OX Quiz ทั้งหมด 30 ข้อนะครับ คลิปนี้เป็น part ที่ 4 ของเราแล้วนะครับ part ที่ 1 part ที่ 2 part ที่ 3 ก็เฉลยอย่าง 30 ข้อนะครับ เพื่อนๆสามารถไปหาดูนะครับ ด้านล่างใต้ description ตรงนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนดูครบทั้ง 4 คลิปนะครับ เพื่อนๆจะสามารถตอบถูกทั้งหมด 120 ข้อครับผม เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ เราไปดูข้อ 1 กันเลย ข้อ 1 One Hand Sword จะทำ damage 100%ต่อ monster ขนาดกลางถูกต้องครับ ข้อ 2 Two Hand Sword จะทำ damage 100%ต่อ monster ขนาดใหญ่ถูกต้องครับ ข้อ 3 การเพิ่ม INT สามารถเพิ่มได้ทั้ง Max HP และ Max SP ผิดนะครับ ข้อ 4 การเพิ่ม INT สามารถเพิ่ม Max SP ได้ถูกต้องครับ ข้อ 5 การเพิ่ม Strength สามารถเพิ่มได้ทั้ง P Attack และ M Attack ผิดนะครับ เพิ่มได้เฉพาะ P Attack เท่านั้นครับ ต่อไปข้อ 6 นะครับ ชื่อเต็มๆของ RO นะครับ คือ Ragnarok Online ถูกต้องครับ ข้อ 7 ในเรื่องราวของ RO ยักษ์ผู้สร้างโลกคือ Ymir ถูกต้องครับ ข้อ 8 เรื่องราวส่วนใหญ่ของ RO เกิดขึ้นที่โลกต่างมิติผิดนะครับ เกิดขึ้นที่มิดการ์ดครับผม ข้อ 9 ช่องเล็กๆ ในรังผึ้งของมิสเทสมีลักษณะเป็นรูปวงกลมผิดนะครับ เป็นรูปหกเหลี่ยมครับผม ข้อ 10 กัปตันที่รับผิดชอบการวาร์ปในน่านน้ำอิสูตมีชื่อว่าคาริวถูกต้องครับ ต่อไปข้อ 11 เอ็มจูเนียร์ไมในตำนานมีเถ้าแก่ใจดำคนหนึ่งชื่อว่าซิลถูกต้องครับ ข้อ 12 ทีมสาวใช้คาฟ้ามีเคล็ดลับเกี่ยวกับการหยดน้ำส้มสายชูลงบนข้าวเพื่อกำจัดกลิ่นไหม้ถูกต้องครับ ข้อ 13 พานาเซียสามารถลบล้างเอฟเฟกต์ด้านลบส่วนใหญ่ได้ถูกต้องครับ ข้อ 14 สกิล Increase SP Recovery ของ Mage สามารถเพิ่มทั้ง HP Regen และ SP Regen ได้ผิดนะครับ ข้อ 15 สกิล Increase SP Recovery ของ Mage สามารถเพิ่ม SP Regen ได้ถูกต้องครับ ต่อไปข้อ 16 สกิล Pay Debt ของ Novice สามารถเพิ่ม HP Regen และ SP Regen ได้ผิดนะครับ เมื่อใช้สกิลนี้ไม่สามารถรีเลือดหรือรี mana ได้นะครับ ถัดไปข้อ 17 สกิล Pay Debt ของ Novice สามารถเคลียร์ความแค้นของ monster ได้ถูกต้องครับ เมื่อเราใช้สกิลนี้นะครับ monster จะไม่ตีเรานะครับ แล้วก็ไปตีคนอื่นแทนครับผม ถัดไปข้อ 18 สกิล Blessing ของ Akko สามารถเพิ่ม Critical และ Anti Crit ได้ผิดนะครับ เพิ่มได้เฉพาะ Strength Index ครับผม ถัดไปข้อ 19 การโจมตีธาตุ Poison สามารถทำ damage เพิ่มขึ้นต่อธาตุทั้งหมดผิดนะครับ ข้อ 20 หลังใช้ a d p e r s i o แล้ว การโจมตีทั่วไปของเป้าหมายจะกลายเป็นธาตุ Holy ถูกต้องครับ ต่อไปข้อ 21 Knight ที่ตรงตามเงื่อนไขแล้วจะสามารถเช่าสัตว์ขี่ปิโกปิโกได้ถูกต้องครับ ข้อ 22 Falcon จะมีเฉพาะคลาส Hunter เท่านั้นคลาสอื่นไม่สามารถมีได้ถูกต้องครับ ข้อ 23 คลาสใดก็ตามเมื่อตรงตามเงื่อนไขแล้ว จะสามารถเช่า Falcon ได้ผิดนะครับ ข้อ 24 หลังจากที่ MVP มายาเปิด Defensive Strength แล้วคลาสสาย rank ควรจะเสริม DPS เพื่อทำลายโล่บอสให้แตกผิดนะครับ เมื่อสาย rank ตีนะครับผมบอสจะฮิวเลือดกลับขึ้นมาครับผม ข้อที่ 25 เลนส์ที่มีขอบหนากว่าจุดศูนย์กลางเรียกว่าเลนส์นูนผิดนะครับ เรียกว่าเลนส์เว้าครับผม ต่อไปข้อ 26 ดาวเคราะห์ที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ที่สุดคือดาวอังคารผิดนะครับ ที่ใกล้สุดคือดาวพุธครับเรียกอย่างนี้นะ พุธศุกร์โลก อังคารพฤหัสเสาร์ยูเรนัส เนปจูนนะครับ แล้วก็ดาวเคราะห์แคระนะครับ เป็นพลูโตครับผม ถัดไปข้อ 27 น้ำแข็งแห้งเกิดจากการกลั่นตัวของน้ำผิดนะครับ เกิดจากการกลั่นตัวของคาร์บอนไดออกไซด์ครับ ข้อ 28 รูปทรงสี่เหลี่ยมจะมีผลรวมมุมภายในทั้งหมด 360 องศาถูกต้องครับ ข้อ 29 คุณไม่สามารถลืมตาขณะจามได้ถูกต้องครับฮัดชิว โอเคครับ ลืมตาไม่ได้นะครับผม ต่อไปนะครับ ข้อ 30 รหัสโทรศัพท์ของประเทศอินโดนีเซียคือบวก62 ถูกต้องครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับการเฉลย OX Quiz ทั้งหมด 30 ข้อนี้นะครับ อันนี้ก็จบ part 4ของเราแล้วนะครับ ผมก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าเพื่อนคนไหนนะครับดู part 1 part 2 part 3 part 4นะครับ และมีข้อนะครับที่ผมยังไม่เอามาลงนะ เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมนะครับจะนำข้อมูลตรงนี้ไปทำเป็นคลิปนะครับ part ที่ 5 นะครับ เพื่อให้ท่านผู้ชมท่านอื่นนะครับมีเฉลยที่มากขึ้นนะครับจะได้ไปตอบคำถาม OX Quiz ถูกนะครับ พยายามตอบให้ถูกหมดทั้งหมด 12 ข้อนะครับ เราจะได้ EXP ที่เยอะที่สุดครับผม อันนี้สำคัญมากเลยนะ โอเคครับ ถ้าเพื่อนคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็รบกวนนะครับช่วยกดไลค์กด Subscribe นะเป็นกำลังใจให้ช่อง V Victory ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ โอเค โชคดี บ๊ายบาย สวัสดีครับ